เมื่อวานก็เป็น case study ที่พระลูกชายท่านส่งมา ถึงโยมพ่อท่าน ซึ่งตอนนี้ก็ทราบ ไปเลาๆละ ว่าโยมพ่อท่านไปอยู่ที่ตรงไหนอย่างไร ท่านก็มีความปลื้มปิติว่า อย่างน้อย โยมพ่อก็ไม่ได้ไปตกในมหานรก แม้จะมาเป็นกุมภัณฑ์
ครับ
มาเป็นเจ้าหน้าที่ปีหนึ่ง6 เดือนของสวรรค์ ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ ด้วย บุญที่ พ่อก็ได้ทำตอนอยู่เป็นมนุษย์ บวชก็บวช พระลูกชาย แม้ ท่ามกลางท่านจะไม่เห็นด้วยอยากให้ลาสิกขา แต่ตอนท้ายๆก็อนุโมทนา
ครับ
และก็พระลูกชายก็ ตั้งใจเป็นพระแท้ ระหว่างบวชก็ ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ในกำลังบุญอย่างนี้เนี่ย บวกกับกำลังบุญ ที่พ่อก็ทำด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ไปมหานรก
ครับ
แม้มีบาปอกุศลกรรมขนาดนั้น เพราะฉะนั้น เวลาพระลูกชายเนี่ยบวชแล้วตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมเนี่ย บุญแรงนะจ๊ะ
อ๋อ
ถึงโยมพ่อโยมแม่เนี่ยมากทีเดียว
ครับ
แต่ถ้าบวชมาแล้วไม่ได้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมนี่ โอ้ บุญที่จะไปถึงโยมพ่อโยมแม่มันก็ลดหย่อนลงไป
ครับ
เรื่อยๆจากใหญ่ๆก็เหลือเล็กๆน้อย
ครับ
ๆพญายมราช ถามโยมพ่อท่าน ตอนอยู่จนหน้า
ครับ
แล้วก็จะพูดกันด้วยภาพ ตอนพูดได้ภาพที่ค้าสุราอะไรเนี่ย ตัวจะหมองไปเลย
อ๋อ
เวลาเข้ามาอยู่ข้างหน้าบัลลังก์เนี่ย
ครับ
ทุกคนเนี่ยจะต้องเปลือยกายหมดนะ
อ๋อ
มาอย่างไร ไปก็อย่างนั้นนะเท่าเดิม
อ๋อ
ความดีความชั่วมันชัดเจนกันมาตรงนี้ก่อน
ครับ
ก็เปลือยกายมายืนอยู่เพราะนั้นพอสุวรรณเลขาพูดถึง กรรมที่ได้ ขายสุรา10 ปีขายทุกวันเลย
ครับ
แต่บุญก็ไม่ได้ทำทุกวัน
อ๋อ
ขายทุกวัน ตัวมันจะหมองหมองหมอง
ครับ
เพราะใจมันหมอง
ครับ
พอสุวรรณเลขาพูดถึงบุญที่ได้ทำสร้างองค์พระโดยตัวเองชวนคนอื่น แล้วก็บวชพระลูกชายแล้วก็บุญนู่นบุญนี่ที่ทำตัวก็จะผ่องใส คือจะใสขึ้นมา
อ๋อ ครับ
จะสดชื่นขึ้นมา
ครับ
เหมือนคนหายป่วย ใหม่ๆอย่างนั้นน่ะ
ครับ
แล้วก็ จะรู้กันตรงนั้นเลย
อ๋อ
ว่าใครจะไปไหนไปอย่างไรตรงนั้น
อ๋อ
เรามองภาพรวมกันดีกว่า
ครับ
เพราะว่าแต่ละรายมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ภาพรวมมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่า ปลีกย่อยมันก็มีนะ
ครับ
คือ เราจะพูดถึงผู้ที่ตาย บุญบาปไม่ชัดเจนนะ
ครับ
ไอ้หมองใสมันยังไม่ชัดเจนก้ำกึ่งกันจะมาตรงนี้นะ
ครับ
ทุกๆรายการที่หลวงพ่อจะพูดต่อไปนี้หมายถึงอย่างนี้นะจะได้เข้าใจและเป็นเรื่องของฝันในฝัน
ครับ ครับ
เล่าฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
นะจ๊ะ ภาพรวมมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าในกรณีที่ตายแบบนี้นะ เมื่อครบ7 วันเจ้าหน้าที่พามายืนมาคอยอยู่หน้าลานจากลานก็พาเข้ามาในห้องพิจารณา
ครับ
ก็จะซักถามถึงประวัติ ตามมาเราเรียนรู้ไว้นะเผื่อว่าจะไปยืนอยู่ตรงนั้นจะได้รู้ๆกันมั่ง แต่พอไปถึงตรงนั้นลืม มันแปลกบรรยากาศมันชวนให้ลืม
ครับ
มันสยองจริงตรงนั้น
ครับ
มาทำไมเจ้ารู้ไหมเนี่ย
อ๋อ
ตอบเหมือนกันเลยไม่รู้
ไม่รู้
แต่แล้วพอพูดเรื่องบุญเรื่องบาปอะไรต่างๆเนี่ย บางคน พอพูดเรื่องบาป หมองมาก และหมองต่อเนื่อง
อ๋อ
และเป็นนึกความหมองเก่าๆที่สุวรรณเลขายังไม่ทันได้พูดก็มี
อ๋อ อ๋อ
มันจะแวบตรงนั้นไปเลย
โอ้
นู่นไปมหานรก
อ๋อ
นี่ก็มี นี่ภาพรวมนะ
นะครับ
แต่ละลายมันจะไม่เหมือนกันเนี่ย
ครับ
บางที พูดเรื่องหมอง พูดเรื่องบาปก็จะหมอง
ครับ
พอพูดเรื่องบุญ โอ้สดชื่นขึ้นมาใสขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไปนึกถึงบุญ
อ๋อ
ที่ตัวเคยทำได้นึกได้
ครับ
คล้ายๆบุญเนี่ยมันไปชวนทำให้นึกถึงบุญต่อๆได้
ครับ
ปลื้มมากๆครับเอาแวบหายจากนั้น ไป สวรรค์
อ๋อ
ก็มี
อ๋อ
อย่างนี้ก็มีนะแวบไป หรือ ถ้าจะไปเกิดเป็นเปรตเนี่ยมันจะเห็นตรงนั้นชัดเลย
อ๋อ
ตัวเนี่ย ผิวพรรณอะไรมันจะบอก
อ๋อ
หน้าตาอะไรต่างๆเมื่อสุวรรณเลขากับสุวรรณเลขา กับทีมงานเขาพูดมา
ครับ
พญายมราชซึ่งเป็นผู้ตัดสิน ก็จะบอกให้ไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเขารู้ได้อย่างนี้ไงมันจะเป็นภาพจะเกิดขึ้นเลย
ครับ
มองอย่างนี้ภาพมันเกิดเลย
โอ้
ไปเป็นเปรตไปเป็นอสุรกาย
โอ้
หรือไปยมโลก
ยมโลก
ไปถูกลงทัณฑ์ก็จะมีเจ้าหน้าที่พากันไปเลย
ครับ
แต่ถ้าจะไปเกิดเป็นมนุษย์นี่ ถ้ามันดูแล้ว อยู่ในยมโลกไม่ได้ ผิวพรรณมันจะเหมือนผิวหนังมนุษย์อย่างเงี้ย
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ก็จะพาไปที่ ศาลา ที่จะไปส่งออกประตูที่จะไปมนุษยโลก แล้วก็ถ้าจะไปเกิดเป็นกุมาร บางทีเขาก็พาไปเลย
ครับ
ไปคอยเอาไว้ แต่ทีนี้ของ case study อันนี้เนี่ย พอ บุญบาปแล้วเนี่ยต้องไปเป็นกุมาร เป็นกุมารตอนนั้นเลย
อ๋อ
นี่เห็นไหมม
อ๋อั
นหลากหลายเพราะฉะนั้นจะกำหนดตายตัวยาก
ครับ
เอาว่า ภาพรวมบางทีมันเป็นอย่างนี้แต่ว่า
ครับ
รายละเอียดบุญบาปมันเหมือนการผสมสีนึกออกไหม
ผสมสี นึกออก
ผสมสีที่มีแม่สี
ครับ
สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินผสมกัน
สีแดง เหลือง น้ำเงิน ครับ
มันออกมาเป็นหลากสีเลย
ครับ
นี่บุญบาปเหมือนกัน
ครับ
มันก็ออกมาหลากหลายไปหมดเลย บางทีมันอย่างนี้บางทีมันเป็นอย่างนี้บางทีเราฟัง case study เอ๊ะมันน่าจะเป็นอย่างนี้
ครับ
อ้าวกลับเป็นอย่างนั้นไป
ครับ
อย่างนี้พอนึกภาพตามได้ทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
ท่านก็จะไปอย่างนั้นเมื่อวานนี้เรามาติดค้างเรื่อง เอวงจรของเรา
ครับ
ซึ่งหลวงพ่อจะเล่าเรื่องนี้ ไม่ได้ไปเกี่ยวเนื่องกับใครนะ
ครับ
ไม่ได้ไปกระทบใครไม่ได้ ไปอะไรกับใครทั้งนั้นแหละ เพราะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เมื่อวานนั้น ค้างเอาไว้ว่า มันต้องมีผู้ผลิต
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
มีเจ้าของ
ครับ
เจ้าของถ้าใหญ่ๆแต่ก็จะมีหุ้นส่วนกัน
ครับ
ฝ่ายจัดจำหน่าย
จัดนา
ขบวนการโปรโมชั่นอะไรต่างๆเหล่านั้น โฆษณาประชาสัมพันธ์เรื่อยไปกระทั่งถึง ผู้ดื่ม
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ ไม่มีบาปกรรมเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก สร้างให้เขาดื่มกันทุกวัน
อืม
แต่ทำบุญนานๆทำทีนะ
ครับ
และคนดื่มก็มึนก็เมาทุกวัน
ครับ
ไอ้ดื่มสุราแล้วที่มันเกิดประโยชน์ก็ยังนึกไม่ออก
ครับ
สุราในพุทธเจ้าอนุญาตให้แค่เป็นกระสายยา คือเป็นตัวนำยาให้ไปรักษาโรค นิดเดียว แต่ไม่ใช่เอายากระสายเหล้า คือเหล้าซะเยอะเอายานิด ยาดอง กระดูกเป็ดอะไรเงี้ย นี่ต้องดูนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาพูดเหมาตีกินเลยว่าพระเจ้าอนุญาตให้ดื่ม ท่านอนุญาตแค่ไหนต้องศึกษาให้ดี
ครับ
แค่ข้าวหมากหรือข้าวหมักนะ กินไปหลายๆห่อนี่หน้าตึงกันนะ หูเหอตึง กล้วยตากอะเข้าไปแช่น้ำผึ้ง จนกระทั่งมันแข็งเป๊กเลยนะ แล้วก็มาถวายให้ฉัน
ครับ
ตอนนั้นบวชใหม่ๆเอ๊ะดีนี่ ฉันเป็นลูก เอ๊ะดีนี่ สองลูก น้ำเริ่มหนาๆหน่อย พอลูกสามหูหนา เอ๊ะ มันชักจะยังไงยังไงแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็เลย บอกยายบอก ถ้าใครเอานี้มาไม่เอา นี่พระฉันไปรู้สึกอย่างนี้แล้วเนี่ยมันตึงๆมาแล้วเนี่ย นี่ยกตัวอย่างให้ฟัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดื่มแล้วต้องมึนต้องเมาผลจากการมึน และการเมามีผลเสียเยอะแยะ แต่ว่าเขาไม่ดูกัน เขาไม่ดูไอ้ความอยากที่มันมาบดบัง ดวงปัญญา คือดูได้แต่ไม่ดูเสีย
ครับ
อยากรวย
ครับ
เลยไม่ได้ดูข้อเสียว่า ผลจาก การทำอาชีพนี้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างไร
ครับ
รวยชาติเดียวแต่ว่าไม่รวยอีกหลายชาติจน ตายแล้วไปอบาย ไอ้คนกินก็ อยากกิน
ครับ
เพราะว่าอยากสนุก ทีนี้พอเราประกอบเหตุนี้พอผลเกิดขึ้น ตอนใกล้จะตายดวงบาปเนี่ยมันโตเพราะทำทุกวัน
ครับ
มันขายทุกวัน
ครับ
ยิ่ง ใคร ซื้อแล้วเราไปดื่มแล้วผลเสียเขามาก
อ๋อ
ถึงชีวิต
อ๋อ
โอ้โหยิ่งมาก ถึงสุขภาพ
ครับ
ถึงครอบครัว ถึงอะไรต่ออะไรเยอะแยะเนี่ย ดวงบาปมันก็จะส่งมา ที่ ผู้ต้นคิดนี่แหละ ผู้เริ่มต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาตายเนี่ยมันจะนึกบุญไม่ค่อยออกหรอก คือบุญจะไม่ค่อยมีกำลัง หนึ่งทรัพย์ที่ได้มานั้นน่ะ มันเป็นมิจฉาชีวะ
ครับ
บุญมันก็หย่อนไปในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
สองนานๆทำที ไม่ได้ทำบ่อย
ครับ
หย่อนลงไปอีก เพราะฉะนั้นบาปนี่ก็จะได้ช่อง จะเข้าไปครอบคลุมในเห็นยามคิดรู้ในใจเราเลย ให้เป็นภาพฉายออกมาให้เราเห็น
โอ้
ตรงนี้แหละ
ครับ
อันตราย
ครับ
แล้วมันก็จะดูดไปที่มหานรก ทั้งขบวนเลย นี่เราฝันถึงเรื่อง ของผู้ที่เกิดขึ้นในอดีตนะตอนนี้เขาไปอยู่ตรงนั้น
ครับในอดีตครับ ครับ
ไม่ได้พูดถึงปัจจุบันนะ
ครับอดีต
ปัจจุบันเราพูดถึงอดีตที่เขากำลังไปอยู่กัน
ครับ
ปัจจุบันไม่รู้
ไม่รู้
นะอย่างนี้เข้าใจป่ะจ๊ะ
เข้าใจ
เพราะจะไม่ไปกระทบใครไม่เกี่ยวกับใคร
ครับ ครับ ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวแล้วพูดโดยเฉพาะนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน กับลูกพระราชฟังเท่านั้น
ครับ
ให้นึกถึงภาพ ภูเขาไฟฟูจีสวยๆแล้วตัดยอดออกแล้วมีทะเลสาบ
โอ้ โอ้
อยู่บนภูเขาไฟนึกภาพออกไหมจ๊ะ
อ๋อครับ
แต่แทนที่จะเป็นภูเขาไฟ มีทะเลสาบมันเป็นหม้อทองแดงมีลักษณะอย่างนั้นนะ
โอ้
แต่ใหญ่กว่าภูเขา
โอ้
และใหญ่กว่าซุปเปอร์ทะเลสาบทั้งหลายมันใหญ่
โอ้
มาก นึกภาพออกไหม
อ๋อครับ
ออกนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างใต้ทะเลสาบ
โอ้
เราจะพบโอ้โห ผู้ที่อยู่ในนี้ตัวใหญ่มากๆเลยเดียวเลย
อ๋อ
ถ้าหากเป็นเจ้าของกิจการใหญ่มีหุ้นใหญ่ก็จะตัวใหญ่ อยู่ใต้ทะเลสาบโอ้โหเยอะแยะเลยเนี่ย โลหะร้อนๆมันจะมาจากในท้อง
อ๋อ
ไหลออกมา เหมือนน้ำทองแดงอะไรแต่ว่ามันดำมันเหมือนน้ำกรดที่มันออกมา
อ๋อ ครับ
มากไหลเต็มไปหมดเลยเกิดตายเกิดตายเกิดตายอยู่นั่น
โอ้
แออัดกันเต็มเลย
โอ้
มันยาวนานมาก จนกระทั่ง น้ำโลหะนี่มันท่วม
โอ้
แล้วนึกถึงลาวาของภูเขาไฟ
ครับ ครับ ละ
มันไหลเป็นธารน้ำลงมา
ครับ
แต่แทนที่จะเป็นธารน้ำลาวาก็เป็นธารน้ำ ไอ้โลหะทองแดงแต่มันสีมันดำๆอย่าไปรู้เรียกโลหะอะไรมันร้อนๆเหมือนกรด
อ๋อ
เป็นธารใหญ่แล้วก็แยกย่อย
อ๋อ
นะแยกย่อยเรื่อยไปเลย ธารใหญ่ๆก็ ใครค้า ระดับไหนเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะอยู่ในแม่น้ำ ในสายนั้นใหญ่ๆนอนดื่มนอนกินไอ้สองฝั่งก็จะมีนายนิรยาบาลเขาอยู่
ครับ โอ้
คืนไม่ได้เกิดตายก็อยู่นั้นแหละนอน
โอ้
ใต้ทะเลสาบบนภูเขาที่เป็นหม้อนั้น
ครับ
ออกมาจากภายในท้องในตัวออกมา
ทอง ครับครับ
ล้นภูเขา
ครับ
ออกมาเป็นธารน้ำ
เป็นท่า
แล้วก็พวกนั้นก็ดื่มกินตัวก็เล็กลงมาเรื่อยๆเล็กจากนั้น
ครับ
ลดหย่อนลงมา ขึ้นอยู่กับปริมาณมากหรือน้อยจำนวนปีจำนวนอะไร แล้วก็จะแยกย่อยเป็นสายๆยี่ปัวซาปัวซาอะไรก็ว่ากันไป
โอ้ อ๋อ
สี่ปัวห้าปัวอะไรก็ว่าไปเลย
โอ้
แยกย่าแยกแยกแยกกันไป
อ๋อ
นี่ฝ่ายขาย
อ๋อ
รวมทั้งฝ่ายการตลาดฝ่ายอะไรเนี่ย มันจะแยกกันออกไปอย่างนี้ แล้วก็จะไปอยู่ตอนท้ายมันจะเป็นหม้อ ใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้าง ไอ้หม้อนี่อย่าไปนึกว่าหม้อเล็กๆอย่างที่หลวงพ่อทำมือนะ
ครับ
เพราะมือมันได้แค่นี้
ครับ
ใหญ่มหาศาล
อ๋อ
น้ำโลหะร้อนๆนายนิรยาบาลก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
รอบๆแล้วก็สัตว์นรกที่กินอันนี้ผู้ดื่ม
โอ้
ก็นอนเรียงรายก็ให้กรอก
โอ
บาง้ที บางหม้อก็เป็นนายนิรยาบาลผสมกับผู้ขาย
อ๋อ
ผู้ขายก็ตักกรอก
อ๋อ
แล้วก็ตักเข้าตัว
โอ้
นี่ในมหานรก ยาวนานทีเดียว
อืม
กว่าจะหมดกรรมตรงนี้เมื่อกรรมเบาบางลงแล้วเนี่ย ก็จะไปอุสธนรกมันก็จะหลุดไป เจอแม่น้ำขวางหน้า ถ้าหากว่ากรรมมากค่ามาก จำนวนมากๆก็แม่น้ำใหญ่
โอ้โห
สองฝั่งแม่น้ำก็จะมีนาย นิรยาบาลที่เกิดจากบาป
ครับ
ตัวก็จะต้องว่ายข้ามไป
อ๋อ
เกิดตายเกิดตายนั้นก็จะข้ามกันได้เนี่ย
อ๋อ
หลายแสนหลายล้านปีเป็นกัปปีก็มีเนี่ย
โอ้
ถ้าหากว่าน้อยหน่อยก็แม่น้ำจะเล็กลง
ครับ
ลดหย่อนลงมาอย่างนี้เรื่อยๆ
ครับ
เขาจะ แหวกว่ายกันอยู่อย่างนี้
โอ้
พอหมดจากนี้ก็อันนี้เล่ารัดเลยนะ
ครับ
ก็ถึงจะมา ยมโลก จะมามีโอกาสตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตอนพิจารณา
ครับ
บุญบาป
ครับ
แต่มักยังงงๆมาถึงนึกบุญไม่ค่อยออก
อ๋อ
ยิ่งหมู่ญาติไม่ได้อุทิศส่วนกุศลมาเมื่อกัปที่แล้วนะหรือ
ครับ
ตอนไหนหรือในช่วงที่ผ่านมา ยิ่งลำบาก
โอ้
มันจะนึกไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นแต่ภาพบาปของตัวแต่มันจางลงไปละ
ครับ
กายกับเปลือยผอมดำ ก็ถูกไปยมโลก ตอนนี้ก็เบาหน่อย
ครับ
แล้วก็จะ เป็นหม้อแล้วก็ตักกรอกคล้ายๆกันแต่ว่า บางเบาลงไปหน่อยหนึ่ง
ครับ
รวมทั้ง อผู้ที่ขายก็ ตักให้แล้วก็ตักกินเองมันละลายตายฟืนเกิดอะไรอย่างนี้ จากนี้ ถ้าพ้นกรรม ก็จะหลุดไปเนี่ย พอหลุดไปคราวนี้ก็ จะมาออกันที่ ประตู
ครับ
ตอนนี้บุญแล้วแต่บุญบาปให้ช่องแล้ว
ครับ
บางนี่ตรงนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นกฎเกณฑ์ไง
ครับ
บางทีบุญมาทันแวบหายจากตรงนั้นไป
ครับ
เปรตมีอยู่ในเปตโลกกับเปรตที่อยู่ในเมืองมนุษย์ เฉพาะไอ้ที่ดื่มเนี่ย มันจะผอมดำสูงจะพุงโล
โอ้
จะหันหน้ามาหากันเป็นทีมก็มี
โอ้
แค่สองก็มี มันจะอาเจียนออกมา
โอ้
ตอนหนึ่งอาเจียนเป็นโลหะเหลวๆร้อนๆควันกลุ่น
โอ้ โอ้อืม
เป็นกรด
ครับ
ไอ้ที่ข้างหน้าดื่มกินกินเข้าไปเลย
โอ้
กินกันไป ไอ้นั่นก็แวะออกมาไอ้นั่นก็
โอ้ย
ไอ้นั่นออกไอ้นั่นอ่ำออกอ่ำออกอ่ำอะไรเงี้ยแล้วก็สลับกันไปผัดกันไปผัดกันมาเงี้ยอยู่ยาวนานทีเดียว
โอ้ โอ้ โอ
ก้ว่าจะเป็นปรทัตตูปชีวีเปรตที่รับบุญได้ก็หืดขึ้นคอเหมือนกัน
ลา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  ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย